สวัสดีค่ะ วันนี้วันเข้าพรรษานะคะ ไปทำบุญกันหรือยังเอ่ยแพทไปทำบุญมาแล้วเนาะ แต่ว่าไม่มีเสื้อสีขาวก็เลยเอาแบบ สุภาพก็พอ เอาแบบ นี่ค่ะ วันนี้แพทจะมารีวิวกล่องสุ่มเนาะ แพทไป เอฟ อืมเขาจะเรียกอะไรดีอะกล่องสุ่มที่แจกอั่งเปาแจกทองนะคะ แล้วก็อยากรู้เนาะว่าแล้วมันจะได้จริงไหม ไปลุ้นกันนะคะว่าแพทจะได้อะไร นี่ค่ะ แกะกล่องออกมาแล้วเนาะ นี่เห็นซองแดงๆแล้ว ในนั้นต้องมีตังค์แน่นอน ทายซิว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย มีอะไรนะ มาร์ค มาร์คหน้า มีมาร์คหน้าค่ะ มีมาร์คใต้ตา แล้วก็มีเซรั่มวิตามินซี สามอย่างสี่อย่างกับอังอังเปา แต่ว่ากล่องนี้แน่ๆก็คือไม่มีทองเนาะ ไม่มีทอง ที่แน่ๆคือไม่มีทอง แต่มีอังเปา อังเปากี่บาท เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าอังเปากี่บาท แกะแล้วค่ะ แทนแทนแทนยี่สิบบาทเลยนะคะทุกคน แต่ได้อังเปาตั้งยี่สิบบาทเลยค่ะ เก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ คือกล่องสุ่มเนาะแพทสุ่มไปในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้อังเปามายี่สิบบาท ก็ลบกันก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ได้เซรั่มวิตามินซี ได้มาร์ค มาร์คหน้า มาร์คใต้ตามา สำหรับแพทอะโอเคนะ รับได้ถือว่า ถือเราถือว่าเราได้แบบ
มีการพูดสีเขียว
ซื้อเครื่องสำอางใช้เนาะ ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้คือแพทหักลบจาก
ตอน
อังเปาเลยเนาะ บางคนเขาอาจจะได้เยอะแต่ว่าแพทได้แค่นี้ เพราะว่าเขาบอกว่า ลุ้นอังเปาสูงสุดถึง สามพัน บาท ก็เขาบอกอย่างนั้นเนาะ เราก็เชื่อเขาแหละ เราก็เราไม่ได้เชื่อเขาแต่ว่าแพทอะไม่ได้เชื่ออะไรเขามากหรอก แต่ว่าคือแพทอยากรู้ แพทแค่อยากรู้ว่า คนอื่นเขาเอฟกันแล้วเขาได้อะไร ถ้า ถ้าไม่มีคน ถ้าไม่มีคนหลงเข้าไปเลย เขาก็คงไม่ไลฟ์ทุกวันอะไรแบบเนี้ย ความคิดแพทนะ มันจะมีหลายร้านมากเลยที่ทำแบบเนี้ย แพทว่าเอาตังค์ไปเก็บไว้ไปซื้อทองเองดีกว่า